มาก spoil แบบ สุดๆอะใช้คำว่าสุดๆ เพราะว่า เขาจะเป็นเด็กเอาแต่ใจป๊าป๊าเขาจะตามใจเขาจะไม่ยอมใคร ลูกสาวที่บ้าน1 ขวบ 2 เดือนแล้วค่ะอันนี้ได้ ขวบประมาณนั้นค่ะขวบเกือบ2 เดือนวันที่17เนี้ยหวยออกเนี่ยวันครบรอบขวบ2 เดือนเขาเอาอีกคนแม่พักเลยพักค่ะ พัก พัก พักก่อน พัก พัก แถมทูบให้ ลูกค้าจ๋าปีเสียหยกนะคะวันอาทิตย์นี้ที่หวยจะออกวันที่17ธันวาคมนะคะหวยออกงวดนี้ลูกค้าใส่เสื้อสีเขียวใส่หยกสีเขียวไว้รอลุ้นหวยหนึ่งบอกเลยว่ามีกรีดแน่นอนมีกรีดแน่นอนนะคะใครรับปีเสียหยกนะคะหยกเป็นหยกแท้ค่ะเป็นหยกพม่าและหยกจักรพรรดิหยกเป็นหยกแท้เป็นหยกพม่าและหยกจักรพรรดินะคะหยกจะเน้นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินเรียกเงินให้เราใช้แบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือคือปีเสียหยกใครรับปีเสียหยก CF นะคะ1ให้ราคา299 บาทจะส่งฟรี CF กิฟติดผม CF กิฟหนูเลยเหรอไม่ได้เลยนะกิฟอันนี้อันละ 380,000 นะคะ กล่องสุ่มมีสิทธิ์ค่ะกล่องสุ่มมีสิทธิ์เหมือนกันนะคะใครรับปีเสียหยก CF ปีเสียหยกนะปกติ399 บาท1ให้ราคา299 บาทจัดส่งฟรีให้ใส่เอาไว้ลุ้นหวยงวดนี้หนึ่งบอกเลยว่าได้กลับคืนไป 200,000 300,000 ได้เงินกลับคืนไป 20,000 20,000 200,000 2 ล้านกันไปเลยค่ะลูกค้าค่ะเอาคืนไป10 เท่าร้อยเท่าพันเท่าไปเลยนะคะ10 เท่าร้อยเท่าพันเท่าไปเลยใครรับหยก CF หยก299 บาท CF แล้วทักแชทเพจได้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวแอดมินหนึ่งไล่ตอบและไล่แชทเพจได้เลยค่ะใคร CF แล้วทักแชทเพจได้เลยค่ะ ใคร CF แล้วทักแชทเพจได้เลยค่ะ ใครโอนแล้วแจ้งสลิปไว้เลยค่ะลูก เลขย่าอ่อนสีหนึ่งจะให้ เลขนี้หนึ่งจะให้ก่อนหนึ่งตัว ทุกคนเตรียมแคป ทุกคนเตรียมแคป เดี๋ยวหนึ่งขอให้ก่อนหนึ่งตัวนะคะ ทุกคนเตรียมแคปนะใครแคปแล้วกดเลขที่ตัวเองเห็นมา ใครแคปหน้าจอแล้วกดเลขที่ตัวเองเห็นมาค่ะเลขย่าอ่อนสีหนึ่งจะให้ก่อนหนึ่งตัว ใครเห็นเลขอะไร พิมพ์เลขที่ตัวเองเห็นขึ้นมา แล้ว 1% แล้ว2กับ5ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นหนึ่งมั่นใจงวดนี้ 100% เป็นของฉัน หนึ่งค่อนข้างมั่นใจมากงวดเนี้ย ขอดูแหวนเพชรหน่อยได้เลยค่ะ แจ้งสลิปไว้เลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวถึงให้แคปเลขอีกรอบหนึ่ง ทุกคนค่ะหนึ่งจะบอกว่าใครที่ไม่รู้ว่าจะเล่นเลขอะไรเล่นแค่นี้พอ ปีจี้ปีเสียใหญ่499 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ปีเสียเดี่ยว299 บาทจัดส่งฟรีมีทุกอย่างที่ขายแล้วจริงๆปังมากๆขอบคุณพี่อีทมากๆนะคะโอนแล้วขอบคุณค่ะลูกค้าค่ะใครไม่รู้ว่าจะเล่นเลขอะไรเล่นแค่นี้พอค่ะ เล่นแค่นี้พอหยกคู่ตั้งโต๊ะ1ให้599 บาท ปังมากค่ะลาวันจันทร์534ได้ 80,000 กว่าพฤหัสได้โต๊ะรวมๆแสนกว่าอาทิตย์นี้บารมีปีเสียแท้ขอบคุณมากเลยนะคะย่าอ่อนสีรอสักครู่นะคะลูกค้าค่ะย่าอ่อนสีรอสักครู่ ป้า ขอกระดาษ A4 หนึ่งแผ่น เลขย่าอ่อนสี หนึ่งจะให้วันนี้ก่อนหนึ่งตัวเลขย่าอ่อนสีนะหนึ่งจะให้วันนี้ก่อนหนึ่งตัว เลขย่าอ่อนสีหนึ่งจะให้ เลขนี้หนึ่งจะให้ก่อนหนึ่งตัว ทุกคนเตรียมแคป ทุกคนเตรียมแคป เดี๋ยวหนึ่งขอให้ก่อนหนึ่งตัวนะคะ ทุกคนเตรียมแคปนะใครแคปแล้วกดเลขที่ตัวเองเห็นมา ใครแคปหน้าจอแล้วกดเลขที่ตัวเองเห็นมาค่ะเลขย่าอ่อนสีหนึ่งจะให้ก่อนหนึ่งตัว 2อ่ะอุ้ย1ฟัน2มาล้านเปอร์เซ็นต์ แล้ว2กับ5ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นหนึ่งมั่นใจงวดนี้ 100%เป็นของฉัน หนึ่งค่อนข้างมั่นใจมากงวดเนี้ย ขอดูแหวนเพชรหน่อยได้เลยค่ะ แบบนี้ใช่ไหมล่ะ ท้าเลย หนึ่งเน้นที่บนสองนะหนึ่งเน้นที่บน หนึ่งเน้นสองที่บน เสริงอีดอกเสริงเสริง5หนึ่งเน้นที่ล่าง5หนึ่งเน้นที่ล่าง2หนึ่งเน้นที่บนจบ ใครวิ่งวิ่ง5ไปเลยวิ่ง5 2วิ่ง2บนวิ่ง5ล่าง วิ่ง2บน ฟัน2มาที่บน จะเสริงอย่างนี้เลยจ้ะ2มาต้องมาช่วยกันกดแชร์เพจที่หนึ่งด้วยถ้าใครที่แบบว่าไม่กดแชร์เพจถึงจะเอาหนังยางดีดหีให้ โอเคนะ ฟันสองมาที่บน ล่างเนี่ยหนึ่งเน้นที่5 2หนึ่งเน้นที่บน ล่างหนึ่งเน้นที่5 2หนึ่งเน้นที่บน ฉันจะเซิงให้ดู เกลียดหน้าตัวเอง ทำปากเลย แม่จะได้ไม่